คุณเป็นคนไข้นะ หนีออกมาแบบนี้ได้ยังไง
ก็ออกมาตามคุณนั่นแหละ บอกไม่ชอบให้หนี แต่ก็ทำเองเนาะ
เขาไม่ได้หนี เขาบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวมา ไม่ได้เขียนจดหมายทิ้งไว้แล้วหายไปซะหน่อย
จะประชดกันไปจนตายเลยปะ
ก็คิดอยู่
วัน
รีบมาย้ายของออกไปได้แล้วฉันให้เวลาอีก2 วันนะ
เกิดอะไรขึ้น
เจ้าของแฟลตอะ บอกให้เขาออกภายใน2 วัน จริงๆ เขาก็จะย้ายอยู่แล้วแหละ แต่2 วันมันเร็วไปอะ ยังไม่ได้คิดเลยว่า จะไปอยู่ที่ไหนดีอะ
ไปอยู่กับเขาไหม
อย่าเลย เดี๋ยวพ่อแม่คุณจะไม่สบายใจอะ
เขาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แล้ว เขาอยู่คนเดียว กลับมาอยู่กับเขานะคุณเพลง
Letting it linger beside us, tipping my fingers. I just don't wanna mess this up with you, with you. You must be tired from running through my mind. Well, tell me I can call you mine.